ตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงวันสุดท้ายที่จะอยู่ที่โคเปนเฮเกนแล้วนะคะ เราก็จะลงไปกินข้าวกัน แล้วก็จะ เอ่อขึ้นมาเก็บของแพ็คของแล้วก็ไปที่สนามบินนะคะ
เอาแล้วทำไมจมูกมันแหลมอย่างเงี้ย
Hm?
แม่อยากเข้าห้องน้ำมันอ่ะอืม
For jeg lyger, jeg lygde litt. Og derfor jeg får en lang nese som lyging.
อืม <laughs> เขาใส่อย่างเงี้ยเหรอใส่หน้ากากอะ
เมื่อวานเนี่ยแม่ดื้อไม่รู้ว่าแม่ดื้อเป็นอะไรนะ แพ้แบบว่าตื่นเช้ามาตาบวม ปากบวม แก้มก็บวมพี่ยิ้มบอกว่าแก้มบวมนะคะแม่ดื้อก็เลยไม่ได้ออกกล้องเลยนะคะ เมื่อวานนี้ก็ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าไม่ทราบจริงๆว่าแพ้อะไร จะว่าแพ้เอ่อหอยแมลงภู่ก็กินกันทั้งสามคนก็ไม่มีใครเป็นอะไร แล้วแม่ดื้อไม่เคยแพ้อาหาร อาหารนี้ไม่เคยแพ้เลยนะคะ ชนะทุกอย่าง แต่ว่าเมื่อวานเนี้ยก็งงเพราะว่าตอนเช้าก็กินอาหารที่โรงแรมใช่ไหมคะ ตอนเที่ยงเมื่อวานแม่ดื้อก็ เออเมื่อวันก่อนไม่ใช่เมื่อวานแม่ดื้อก็กินหอยแมลงภู่กันสามคนเลย แล้วก็พอตอนเย็นก็ไปกินอาหารไทยอะแต่ว่ามันก็ไม่รู้สาเหตุจริงๆว่าแพ้อะไร ก็กินต้มยำกุ้งกินลาบหมูนะคะแม่ดื้อไม่ได้แพ้กุ้งนะก็กินกุ้งกินอะไรมานะแต่ว่าอาจจะมาแพ้ที่หลังก็ได้นะไม่รู้เดี๋ยวกลับบ้านไปเนี่ยอาจจะลองใหม่นะจะลองซื้อกุ้งมามาทำอาหารนะแล้วลองดูว่าจะแพ้ไหมนะคะ ถ้าแพ้นี่จบชีวิตเลยนะคะเพราะว่าอยู่นี่เบื่อหมูเบื่อไก่เบื่อพวกนี้นะถ้าเกิดแพ้กุ้งนี่แม่ดื้อชีวิตจบเลยนะคะขออย่างเดียวอย่าแพ้ปลาร้าค่ะ โอเคเนาะงั้นงั้นแม่ดื้อขอลงไปกินข้าวก่อนนะคะแล้วก็จะได้ขึ้นมาเก็บของแล้วก็จะเดินทางไปสนามบินวันนี้เราจะใช้รถเมโทรนะคะก็คือใต้ดินเนาะ เอ่อไปต่อที่สถานีนะคะเพื่อเอ่อเปลี่ยนรถไปสนามบินวันที่เรามาแม่ดื้อนั่งแท็กซี่เนาะแต่ว่าวันกลับเนี่ยแม่ดื้อจะใช้เมโทรเพราะว่าเราซื้อตั๋วสองวันมันก็ยังไม่หมด ยังไม่หมดเวลานะคะก็เลยจะใช้เมโทรนะคะไหนๆจ่ายแล้วก็ ค่ะลงไปกินข้าวกันค่ะ
อาหารเช้าของแม่ดื้อวันนี้นะคะไส้กรอกตับบด ไข่คนแล้วก็ครัวซองสองอันนะคะ แล้วก็คนเยอะนะคะ แม่ดื้อไม่ไปถ่ายให้ดูนะคะแต่จะให้ดูอันนี้ แชนเดเลียสวย รากบัวนะคะไหลบัวมีน้ำห่อดีๆทำอะไรห่อฮะ นานาโฮเทล <laughs> เดี๋ยวได้กลับแบงคอกได้เอาเปลี่ยนใหม่นะพี่ยิ้มนะมันเก่าแล้วล็อบนะ กระเป๋าอันนี้ดีไม่ได้ซื้อมามาแบบเห็นประกาศเห็นโฆษณาในอินเทอร์เน็ตนะคะแหมพูดประกาศซะแก่เลย มันพับได้นะ แล้วมันก็เอาสอดกับกระเป๋าเดินทางเนี่ยค่ะ ดีดี ให้พี่ยิ้มไป check out นะคะแม่ดื้อจะพามาดูโถงอีกรอบหนึ่งก่อนกลับ อืม bye bye โคเปนเฮเกน see you next time นะคะ ขอบคุณครับ จี พี เอส ทำงานแล้วเห รอ
Kongens Nytorv i Köpenhamn.
จี พี เอส ทำงานแล้วเหรอ อ่ะรถมาแล้ว
Det er meg.
รถไฟไม่มีคนขับนะคะ หัวขบวนท้ายขบวนไม่มีค่ะ เป็นตู้โดยสารหมด
Jag kan sitta här och fråga.
แค่สถานีเดียวเอง ต้องดูเลยเหรอ <laughs>
Jag tror nog.
เขามีคนทำความสะอาดตลอดเนาะ มันก็เลยเกลี้ยง ลุงคนนี้เขาเอาผ้าคีริ้วเช็ดตรงราวจับอยู่นะ รถ เอ็ม สอง นะคะ ที่จะไปสนามบิน
Dette tog kører mod.
เข้ามาถึงในสนามบินต้องใส่หน้ากากอะนะคะ ดีใจนะที่ได้เห็น เอ่อ อย่างนี้อีกนะ คิดถึงสายการบิน คิดถึงเครื่องบินเหมือนกันนะแม่ดื้อ มัวแต่ติดโควิดอยู่เนาะ ไม่ได้ไปไหนมาไหนเลย ก็ฟลิตเตอร์ so focus on check in เราจะไป Terminal สามนะคะ ขึ้นเอ้ยลงลิฟต์ค่ะไม่ใช่ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์ เอากระเป๋าไป drop นะคะ ขำนะคะ เมื่อกี้โดนเปิดกระเป๋า เพราะว่าเส้นขนมจีนแห้งนะคะ ขำ เดี๋ยวไปหาซื้อบุหรี่ให้เพื่อนก่อนนะคะ เพื่อนฝากซื้อบุหรี่ที่นอร์เวย์หมดนะคะ ที่นอร์เวย์ไม่มี แบบที่เขาอยากได้นะคะ เดี๋ยวให้พิมพ์เข้าไป
Ja.
ไม่ไม่มี
Da må hun bare slutte å røyke, sant?
ที่ คอนคอนซอล
E U har ikke lov å selge den mentolen lenger.
เออ อี ยู ก็คือยุโรปไม่อนุญาตให้ขายเมนทอลรุ่นนี้แล้วนะคะ เสียใจด้วยนะน้องแหม่มไม่มีเจ้าหน้าที่เขาบอกมาแล้วนะคะ ไม่มีทั้งที่ออสโลและไม่มีทั้งที่เดนมาร์กค่ะ
Skrå ved. Ja.
<laughs> จริงๆไม่ได้อยากมานั่งที่นี่นะคะ แต่ว่าพี่ยิ้มปวด ไม่ได้ไม่กินอะไรหรอกนั่งรออัปโหลดวิดีโอออกจากกล้องนะคะ จะได้มีเมมเหลือไว้ถ่ายบนเครื่องค่ะ
Der, ja.
Da er det bare å åpne opp.
อืม Hei. Takk. Tre.
Please double check to ensure that.
Skål. ถ้าเข้ามาที่ออสโลต้องมาเอากระเป๋าหมดเลยนะคะ แล้วก็ไปเช็คอินใหม่ สายพานเบอร์สี่ค่ะ กระเป๋ายังไม่มานะคะ พี่ยิ้มก็เลยเข้าไปซื้อของใน tax free ต่อนะคะ ให้แม่ดื้อยืนรอกระเป๋าก่อน หนูไม่อยากได้อะไรเหรอลูก หืม เอาแล้วทำไมจมูกมันแหลมอย่างเงี้ย
Hm?
แม่อยากเข้าห้องน้ำมันอ่ะอืม
For jeg lyger, jeg lygde litt. Og derfor jeg får en lang nese som lyging.
อืม <laughs> เขาใส่อย่างเงี้ยเหรอใส่หน้ากากอะ
Koronasertifikat.
Face mask is mandatory at Oslo Airport.
Ja, ok.
Yeah. All right.
โอ้โห เมื่อยจนต้องนั่งเลยเหรอลูก
Var ikke lagt merke til da heisen kom.
เดี๋ยวเราไป drop กระเป๋าอีกรอบนึงนะคะ ไม่ได้ปวดฉี่จะได้ไปเข้าห้องน้ำไหมตอนนี้เรามาถึงสนามบินออสโลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปเช็คอินตรงนั้นก่อนนะคะ ตรง Security แต่ว่าแม่ดื้อถ่ายให้ดูไม่ได้นะ เพราะว่ามันใกล้เจ้าหน้าที่นะ เคยโดนให้เขาหยุดครั้งหนึ่งนะคะ เขาให้ลบเลย เขาค่อนข้างจะเข้มงวดนะคะ ตรง Security ค่ะ Nei, men du, du må ha den her, da. Gå, gå. Hallo.
MaeDue ก็จะรอต่อเครื่องอยู่ที่ในเลาส์นี่นะคะ อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ตอนที่อยู่ในเลาส์เนี่ย ก็คือถ้านั่งอยู่โต๊ะถอดหน้ากากได้ แต่ว่าเวลาที่เราเดินอยู่ข้างในนะคะ มาเข้าห้องน้ำหรือว่าเดินไปเอาอาหารก็ต้องใส่ ก็ต้องใส่หน้ากากนะคะ ก็เดี๋ยวรอต่อเครื่องค่ะ หาอะไรกินนิดนึงนะคะ เพราะว่าหลายชั่วโมงแล้ว